บล็อกเชน บิตคอยน์สองคำนี้เนี่ยเราได้ยินกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ บ่อยซะจนหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกันไปแล้ว แต่เคยสงสัยไหมครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันต่างกันยังไง วันนี้เราจะมาเคลียร์เรื่องนี้กันให้ชัดๆไปเลย ใครเคยสับสนบ้างครับ ระหว่างสองคำนี้ ผมว่าน่าจะมีเยอะเลยแหละ ซึ่งต้องไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆที่คนจะเข้าใจว่ามันคือสิ่งเดียวกัน แต่ความจริงก็คือ มันไม่ใช่ครับ คือสองอย่างนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันแบบ โอ้โห ใกล้ชิดกันมากเลยนะ แต่ย้ำอีกครั้งว่ามันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน และการที่เราเข้าใจความแตกต่างตรงนี้นะครับ มันเหมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยที่จะทำให้เรามองเห็นภาพรวมของโลกสินทรัพย์ดิจิทัลได้แบบกระจ่างแจ้งขึ้นเยอะเลยล่ะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวพื้นฐาน ตัวที่เป็นรากฐานของทุกอย่างกันก่อนเลย นั่นก็คือเทคโนโลยีที่ชื่อว่าบล็อกเชนครับ บล็อกเชน ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือเทคโนโลยีการเก็บข้อมูลรูปแบบหนึ่ง เขาจะเรียกกันเท่ๆว่า บัญชีแยกประเภทดิจิทัล ซึ่งหลักการของมันก็คือข้อมูลทั้งหมดเนี่ย มันจะไม่ได้เก็บอยู่ที่เดียวครับ แต่มันจะถูกกระจาย แล้วก็เก็บเอาไว้ในคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องที่เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย ซึ่งนี่แหละที่ทำให้มันปลอดภัยมาก อ่า เพื่อให้เห็นภาพชัดกว่าเดิมอีก ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ลองคิดว่าบล็อกเชนเนี่ย มันเป็นเหมือนสมุดบันทึกสาธารณะที่เป็นดิจิตอลเล่มหนึ่ง ที่ทุกคนที่อยู่ในเครือข่ายเนี่ยจะมีสำเนาของสมุดเล่มนี้เหมือนกันหมดเลย ทุกคนเห็นหมดว่าใครเขียนอะไรลงไปบ้าง แต่ไม่มีใคร ย้ำว่าไม่มีใครเลย ที่จะย้อนกลับไปลบ หรือไปแก้สิ่งที่เขียนไปแล้วได้ และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของความปลอดภัยของมัน แล้วกระบวนการของมันเป็นยังไง คืออย่างนี้ครับ หนึ่งเลย ข้อมูลธุรกรรมต่างๆ เนี่ยจะถูกรวบรวมเอาไว้ในกล่องกล่องหนึ่งที่เราเรียกว่าบล็อก สอง. พอได้บล็อกใหม่มาปุ๊บ มันก็จะถูกเอาไปเชื่อมต่อกับบล็อกก่อนหน้า โดยการเข้ารหัสทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนมาก สาม. พอเชื่อมกันแล้วมันก็เลยกลายเป็น chain หรือสายโซ่ที่ยาวต่อไปเรื่อยๆ ไงครับ และ สี่ ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พอข้อมูลถูกเพิ่มเข้าไปใน chain แล้ว ก็คือจบ จะไม่มีใครสามารถไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลนั้นได้อีกเลย อะไรล่ะที่ทำให้บล็อกเชนมันทรงพลังขนาดนี้ ก็คือคุณสมบัติเด่นๆ ของมันนี่แหละครับ อย่างแรกเลยนะ ไร้ศูนย์กลาง คือมันไม่มีเจ้าภาพครับ ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งมาควบคุมได้ สอง. ปลอดภัย ก็อย่างที่บอกไป การเข้ารหัสทำให้การแก้ไขข้อมูลเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย สาม. โปร่งใส ทุกคนในเครือข่ายสามารถเข้ามาดูมาตรวจสอบข้อมูลได้หมด และสุดท้าย ทนทาน เพราะข้อมูลมันกระจายตัวอยู่ทั่ว network ทำให้การจะไปโจมตีหรือแทรกแซงเนี่ย มันยากมากๆครับ เอาล่ะ พอเราเข้าใจไอเดียของเจ้าสมุดบันทึกหรือบล็อกเชนกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าเรื่องราวเรื่องแรกที่ถูกเขียนลงไปในสมุดเล่มนี้มันคืออะไร และแน่นอนครับ มันก็คือบิตคอยน์นั่นเอง ใช่เลยครับ ถ้าบล็อกเชนคือเทคโนโลยี คือตัวสมุดบันทึกดิจิตอล บิตคอยน์ก็เปรียบเสมือนแอปพลิเคชันตัวแรก หรือเป็นเรื่องราวเรื่องแรกที่ดังเปรี้ยงปร้างที่สุดที่ถูกสร้างขึ้นมาบนเทคโนโลยีนี้ พูดง่ายๆก็คือบิตคอยน์นี่แหละที่ทำให้คนทั้งโลกรู้จักคำว่าบล็อกเชน แล้วสรุปว่าบิตคอยน์มันคืออะไรกันแน่ พูดแบบบ้านๆเลยนะครับ มันก็คือสกุลเงินดิจิตอลสกุลแรกของโลก ที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ หน้าที่ของมันก็เหมือนเงินบาท เงินดอลลาร์ทั่วไปเลยครับ คือใช้แลกเปลี่ยนมูลค่า ซื้อของได้ แต่ความพิเศษของมันอยู่ตรงที่ว่า มันทำงานได้ด้วยตัวเองแบบอิสระ ไม่ต้องพึ่งธนาคารหรือรัฐบาลไหนเลย มันถูกสร้างขึ้นมาผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการขุด แล้วก็จะถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเงินดิจิตอลของแต่ละคนครับ และนี่คืออีกหนึ่งจุดที่ โอ้โห น่าทึ่งมากๆเกี่ยวกับบิตคอยน์นั่นก็คือจำนวนของมันมีจำกัดครับ ทั้งระบบเนี่ยถูกออกแบบมาเลยนะ ว่าจะมีบิตคอยน์เกิดขึ้นมาได้สูงสุดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่มีมากกว่านี้อีกแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าพอของมันมีน้อย ความหายากนี่แหละครับ ที่เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้มันมีมูลค่า เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพความแตกต่างกันมากขึ้นแล้วเนอะ แต่เพื่อให้มันชัดเจนแบบสุดๆไปเลย เรามาสรุปเปรียบเทียบกันแบบตัวต่อตัวอีกสักครั้ง นี่คือประโยคที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่อยากให้จำบล็อกเชนคือเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลัง ให้คิดซะว่ามันคืออินเทอร์เน็ต ส่วน Bitcoin คือแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่วิ่งอยู่บนเทคโนโลยีนั้น ก็เหมือนกับอีเมลหรือเว็บไซต์ที่ต้องวิ่งอยู่บนอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับ เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดในตารางนี้กันอีกนิดนึง ดูแถวแรกนะครับ ลักษณะจะเห็นเลยว่าบล็อกเชนเนี่ยมันคือเทคโนโลยีฐานข้อมูล แต่ Bitcoin คือสกุลเงินดิจิทัล ต่อมาวัตถุประสงค์บล็อกเชนถูกสร้างมาเพื่อบันทึกข้อมูล ส่วน Bitcoin มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนมูลค่า และแถวที่สำคัญที่สุดเลย ขอบเขตการใช้งาน จะเห็นว่าบล็อกเชนเนี่ย โอ้โห มันกว้างมาก เอาไปประยุกต์ใช้ได้สารพัดวงการเลย ในขณะที่ Bitcoin จะจำกัดอยู่แค่การเป็นสกุลเงินเท่านั้นเองครับ และไอ้ตรงขอบเขตการใช้งานที่กว้างมากๆ นี่แหละครับ ที่นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ โลกของบล็อกเชนเนี่ยมันใหญ่กว่าเรื่องบิตคอยน์เยอะเลยครับ คือเทคโนโลยีบล็อกเชนมันมีศักยภาพที่จะเข้าไปเปลี่ยนโลกในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ได้อีกมหาศาลเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะ อย่างการจัดการซัพพลายเชนที่เราตามรอยสินค้าได้ตั้งแต่ต้นทาง หรือจะเป็นระบบเลือกตั้งดิจิทัลที่โปร่งใสสุด ๆ พวกสัญญาอัจฉริยะที่ทำงานได้เองอัตโนมัติ ไปจนถึงการเก็บข้อมูลทางการแพทย์ หรือบริการทางเงินต่างๆ โอ้โห คือมันมีอีกเยอะมากจริง ๆ ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้จำแบบง่ายที่สุดเลยนะ บล็อกเชนคือเทคโนโลยีพื้นฐาน ส่วนบิตคอยน์เป็นแค่หนึ่งในแอปพลิเคชันตัวแรก ๆ ที่ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งบนเทคโนโลยีนี้เท่านั้นเอง ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยว่า ในเมื่อศักยภาพมันมหาศาลขนาดนี้ นอกเหนือจากสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แล้ว เจ้าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกของเราในรูปแบบไหนได้อีกบ้าง ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงในวันนี้